วิธีเลือกคอนโดสำหรับคนทำงานย่านห้วยขวาง หนึ่ง. เดินทางไปทำงานง่ายใกล้ MRT ห้วยขวางไม่เกิน ห้า นาที นั่งไปพระราม เก้า ได้สบาย สอง. ต้องใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก หรือแค่สถานีเดียวก็ถึงทั้งเดอะสตรีทรัชดา บิ๊กซีรัชดา และก็จ๊อดแฟร์รัชดา สาม. บรรยากาศต้องเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหลังเลิกงาน สี่. ห้องสวยเฟอร์ครบมีบานเลื่อนกั้นในการแบ่งส่วน ห้า. ราคาคุ้มค่าในราคาที่ผ่อนไหว กับโครงการรัชดาซิตี้ที่ครบจบทุกข้อแบบที่บอกไปเมื่อกี้เลย ห้องใหญ่ ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง โซนครัว แล้วก็ หนึ่ง โซนนั่งเล่น ทุกโซนใช้แบรนด์ชั้นนำจาก K Concept แล้วก็ เอส บี Design Square นี่ก็คอนเซปต์งานผนังตกแต่งใหม่ใช้แรงกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการบุหรือแม้กระทั่งไฟดาวไลท์ ไม่ต้องกลัวตาพัง เพราะมีไฟปังๆ อย่างสี warm light เตียง ห้า ฟุต นอนไม่มีสะดุดเพราะว่าใหญ่สุดๆเลย เก็บเสื้อผ้าทีไม่ต้องอู้ เพราะมีตู้แล้วก็กระจกมาในตัว เจอแดดสลับกับฝนจนเพลีย แต่ไม่ต้องกลัวเพราะมีแอร์แคเรียช่วยปลอบใจ ห้องน้ำมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อชาร์ปไปฟรีหนึ่งเครื่องโซนระเบียงติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีซิงค์ล้างจานกับตู้เก็บของมาให้ ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะแอร์คอมเพรสเซอร์หันออกด้านนอกใครสนใจคอนโดใกล้ที่ทำงานผ่อนถูกแบบนี้ต้องรีบทักเลย